จังได
แต่มันนายหลายซื้อสี่หาฮอดที่หกเพื่อลอตเตอรี่อาญะอื่น
ลอตเตอรี่อาญะเลย
อืม
อืมขาดอยู่ตัวใด้
โอ
ขาดหาเกตนี่บ่เว้ย
<laughs>
จับจีนข้างได้บัดอ้วนอ้วนอยู่เลย
อืม
หาหกว่ามึงก็ว่าหาเจ็ดวะ
เออ
มาตักหาหกสี่หก
เออ
ออกมาหาเจ็ดเสียแต้มเลยโอ้กูมาเขียนแล้วเพิ่งเพิ่งบินอาญาเพิ่นน่ะ
โอ้ย อาญะเลยนะพ่อเนาะ
อืมเพิ่นน่ะหาที่ก็ซื้อกันพร้อมหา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 หลายกูมู่มันใจครับ
เออ โอ้ย
พุ่น
เป็นหยังจังมั่นใจฮะ
หาหาตรงหกพุ่น ไว้ฟันว่าผู้ใต้มานอนนำกันแล้วเพียงกันช่องรองเนี่ยถึงหาหาที่มันแม่นไปได้แท้
เออ
โอ้ย
อืม
บ่ทันบ่ทันขวดสิตรวจใจเย็นก่อนให้
ครับ
ให้ให้ใจเย็นก่อนจะมาตรวจ
ให้ใจเย็นก่อนบ่พ่อ
กันได้ตรวจฝันเราบอกงวดนี่
ฟันแล้วยังบ่ห่วยฟันว่าฮะติดซี่ยังบ่ห่วย
ฝันจังใด
ฮะ
ประมาณไหน
ฝันเห็นผู้หญิงมาหาไหม
จักคน
ผู้เดียว แต่ว่าจะหาตัวใส่อยู่ที่พยายามแต่ว่ามันมีซี่อยู่เลย ว่าเขาอยู่สูงก็เฮาพุ่นเลี้ยวไปผู้หญิงอยู่สูงไหมก็เฮาไหม
ผู้หญิงคนเดียวบ่พ่อ
ผู้เดียวมาแต่ว่าเจียนตัวเดียวเบิ่งเด้อสิหาครูใส่อยู่ อืม
มีสี่หนึ่งบ่พ่อคนเดียว
หูจักอันนี้บ่ทัน บ่ทันบอกว่าทันใดแต่ว่าหูจักว่ามีสีติดสีอยู่แต่ว่าเขาจะหาตัวใดใส่แต่ไหนให้อีก้ไปอีกก่อน
โอ ครับ
โอ้ว่าหัน
คืออั่นคันฝันเขาไปบอกในเด้อพ่อเด้อ
นี่ครับ โอ้ว่าหันได้หาครับพอดีหาหาหาหกบัดมาจับหินกากหาหกว่าอ้วนว่า
ห้าหกห้าเจ็ดเนาะขึ้นแต้มหนึ่งอืม
โอ้ยขึ้นแต้มเดียวหาเอ้ยนั่นแหละคาดสิบ่ได้นะ
อืม
อืม
มึงเด้อว่าแต่บ่บ่ได้เดี๋ยวงวดหน้าเอาหนึ่งงวดนี้ละงวดที่งวดนี้ละแต่ว่าผู้จักมามาซีเลยจังสิเอาซีจังใส่เดือนประกอบ นี่เลย
เขาจะบอกเจ้าเอาที่เก่าใช่ มันขึ้นสูง เก่ามันขึ้นสูงกว่าหมู
โอ้จักลาเนี่ยบ่ทันบอกออกหรอกตัวตัวนี้บ่ทันบอกบอกได้แต่ซีก่อน
อืม
มันบ่มั่นใจวะ
อันคันฝันดีเขาไปบอกในเด้อเขาไปหาในเด้อในบ้านก็ได้
ครับครับ ครับได้บ่ว่าหั่น
บ่
บ่ครับ
คือเห็นเล่าลงหลายๆป้าเด็กยังปัง้เบียดเบียดเสียดกันคักเนาะ
เอ ยเพิ่นบ่ได้ อืม
เห็นไหม
อันมันมาแปดห้าเจ็ดห้าเจ้าของว่า สี่ห้าก็เจ็ดแปดว่างั้นนะ
โอ้ นี่เท่านั้นแหละ ได้เท่านั้นละเมื่อคืนต่องวดได้เท่านั้นเห็นเท่านั้นว่ายังว่าเดี๋ยวตัวได้ใช้
อืมเห็น เห็น เห็นแต่ผู้หญิงบ่พ่อแต่ผู้
แม่น
ผู้หญิงอยู่สูงหมายความว่าจั่งใดพ่อ
ฮะอ๋อ
ผู้หญิงลอยได้เหรอครับ
มันอยู่ ผู้หญิงอยู่สูงก็สิเลขสูงตัวเลขบนตัว
เพิ่นยืนบ่หรือจังได
เออ
อืม
เพิ่นอยู่ทางบนนั่งอยู่ทางบนแหมนั่งอยู่คือจังเฮาอยู่ตารางเขาอยู่ทางเฮียนสินะ
โอ
มันต้องอยู่แสดงว่า
้
คันอยู่ข้างล่างมันต้องเป็นเลขล่างอยู่ข้างนี้มันอยู่ข้างบนบ่กันว่า
แม่ผมก็ไม่ได้บ่นตัวเอ้าพยายามกินนี่
อื
ก็
ม
นั่งอยู่เทิง
ได้ตีไปนั่นได้บ่
อืม
ครับ
ไม่เดี๋ยวลงล่างก็บ่ได้ว่า
นี่แหละ
เนี่ยล่ะ
บ้านนี้ เป็นสี่หยังสี่ห้าบ่
แต่ว่าหาครูบ่ทันได้ บ่
กินนะนะ
อันบ่ทันรู้จักพอบ่ทันได้แหมมีได้แต่สี่ว่าจะตีเจ้าก็จะจับตีเจ้าของใส่มันสิแม่นบ่บ่แม่น
กินน้ำกันกินน้ำ
เขาจะมันทันว่า
อืม
ได้แล้วพอจะว่าสื่อยาเจ้า
อืม จังว่านี่เนาะเขาสิจับเอาตัวใดใส่สินี่พอว่านี่มันขึ้น
จับใส่ดอกตัวไฟตะวันดอกไฟมัน
ก็จังว่านี่แหละล่ะแต่ว่าสีของจักว่ามาแล้วสีของจักว่าก็เหลียวเห็นคักแล้วสีนี่
ไปได้เดียว
ยิ่งจักคนค่ะ
ผู้เดียวไง
บ่สี่หนึ่งบ่
อาจารย์ เอาว่าเอาเลยสบายสบายแต่ว่าตียังว่ามันจะไป
อืม ผมก็จะว่าสี่หนึ่งนี่แหละพ่อ
อ่า อันเนี้ย
ผู้หญิง ผู้หญิงอยู่ข้างบนนะครับ
แมนมันเป็นเลขบนนี่เพราะว่าเพราะว่ามันต้องเป็นเลขบนมันอยู่บน
อืม
นี่คันอยู่ล่างสิเป็นเลขล่างอยู่คือว่าได้ใจเฮ้ยมันสิเฮ้ยติหลอกคือมาล่างก็ดีเด้อซีเนาะ
ครับ
แต่ว่าเขาต้องหาจับคู่ที่ถือ
แต่งวดก่อนเนี่ยเห็นผู้ชายกอดกัน
แมนตีห้าห้า
อืม ที่ไหนไม่ออกห้าเจ็ด
มาได้ไปจับยีนกากคนห้องก็ว่า ออกห้าหกไปไงมึงตัวมันอ้วนมาห้าหกอ้วนไม่คั่ว
เออ
ห้าหกเอาไปเรียกไปซื้อใต้ดินนี่ได้ออกป้าจะได้หาเก็ตแปะเลยโอ้ย
โอ้ย
อุตส่าห์ไปซื้อลอตเตอรี่มาไปจากไรใบมึงเด้อว่าจะ
อืม
เบียดเสียดแต้มเดียวเท่านั้นแหละ
เบียดเสียดแต้มเดียว
เอ้ยบ่ได้ซ้ำ
อย่าง
มันยังต้นงวดอยู่
เนาะ
เดี๋ยวจักหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าเดี๋ยวบอกพิมพ์ให้มันเปียไป
ปู่อยู่หน้าบ่บอกบ่ค่ะ
ห่วย ก็นอนอยู่นั่นนี่ก็ที่มันเพิ่นตัวว่าเบิ่งให้เฮาให้เห็นไหมเนาะ
ปู่ตาโบ
อืม
ปูปูปูนี่ละปูรูปนี่ละเออปู
นี่บ่ ปู่ปู่ตาลุบ
ปู่
รูปนี่
เออโอ้ย
ตารูป
ผู้ผู้ผู้นี่ตัวคนก็จะมาบอกเฮาแม่ก็เฮาจะก็ฝันไปจังซั่นเนาะ
ตาโบ โอ
อืม้ เฮาก็นอนอยู่ผู้เดียวก็ว่าฝันก็สิไปจังซั่นตัว
ตะกี้นั่นวันพระวันหยังเป็นแสงแม่นบ่ค่ะ
อืม
แม่น
เออเจ้าอธิษฐานนะเจ้า
บัดนี้ก็ก็ยามมื้อแลงก็ไหว้พระไปมานอน ตองวดตองก็เขาเข้าท่าเด้เข้าท่ามาเรื่อยๆคนก็มาบอกสิบอกมาหันก็ว่ามันคักเติบไปนี่
ครับ
มึงบอกมึงกูเป๊ะบัดนี้เด้อว่าจะได้เบียดเสียดกลางปั๊บเลยบัดนี้มา
เจ้า
อา
ของหวานไปกินแน่
ฮะ
อ๋อ
ห้วยอันบางงวดก่อนก็เอาเราให้ใกล้ตัวบ่เลยให้
ว่า
เอานำปูนำเลยสินักว่า
อืมบอกเก่งตัว
แต่ว่ามื้อคืนมื้อคืนเห็นขี่กันขากมาห้องใส่หูอยู่ตัวนึงออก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 อยู่เห็นบ่ทันได้เบิ่งมัน
โอ้ อือ
เขียดปาด
งวดก่อนเห็นเป็นห้าหกบ่พ่อ
แม่นครับกดก่อนเป็นห้าหก
ขี่ข้างๆเนี่ย
แม่นจับหงายท้องขึ้นมาเหี่ยวที่มือจ้วกูถึงแล้วเลยว่าจะว่าคนนี้
จะบ่ได้ลูก
หัวขวนก็บ่กวนเดี๋ยวกวนนั่งสองคนนี่กวนมาตัวนี้กวนออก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 จับขึ้นมาก็ห้องจักย่างเขาได้บ้านเปียวแป้งมันก็ห้องคือเอา
เออ เออ
ห้องออกออกออกเหมือนห้อง
อืม
โอ้ ออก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 นะพ่อ
เอาจั่งใดเอาแป้งถู
เอาแป้งมาใส่ท้องเพิ่นนะลูบๆเพิ่นสินะ
ครับ
แป้งมาใส่มันก็เลยห้องบัดนี้แต่นี่เหี่ยวจักถือเลยล้วนเลยตัวนี้
อือเนาะ
ห้าหกให้ปากหาอ้วนก็ได้ปากเร็วเด้อหาเข็นคือว่า
<laughs>
ว่ากันไปซื้อได้บ่ได้โอ้ยออกมาแต้มเดียว
เห็นเห็นอยู่ท้องท้องเลยแม่นบ่
แม่นอยู่ท้องเลย
เกลียดคักๆอยู่บ้านหลายหลายเดะพ่อเจ้าไปจับถูเอาแหม
บ่ บ่บ่เป็นซั่นนี่มันเป็นตัวห้องนี่ตัวที่ให้
ฮะ
มันห้องตัว
อ๋อ
ตรงห้องแม่นบ่
โอ้ยที่ มันบ่ห้องสิเอามันบ่ให้เด้ตัวนี้ฮู้จักว่าห้องดีแต่ออกออก
แม่นบ่ โอ
มื้อ้
บ่รู้จักเด้อบาดเนี่ย
มื้อคืนนี่มื้อคืนเป็นวันพระโอ้มื้อคืนนี่สิวันพระมันได้ยินเสียงมันห้องออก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 อยู่แห่งบ่บ่ลงเบิ่งแต่ว่ามื้อมื้อรุ่นสิจ้องก็สิเบิ่งมันฮู้จักว่ามันหม้องมันนอนแล้วมันนอนอยู่เกือบบูดเกือบตัวนั้นเอาไปไสมันก็เข้าไปนอน
อืม เออ อ๋อ
นอนอยู่ในเกือบบูดนั่น
ครับ
ตัวน้อยๆดอก
อ
ออกืออกออกออกเงี้ยบักคำว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อรุ่นข่อยสิมาเอาเด้อบักคำที่มาเฮ็ดไม้นำผมอะนำพ่อน่ะตัดไม้
ม อาอ๊อกๆ ๆ ๆ ๆเลยบ่พ่อ
มันฮ้องออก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 
แม่น
จั่งค่อยเอาเลขได้
จังเขาเรียกได้
ถ้าบ่ฮ้องก็บ่ได้
บ่บ่บ่ว่าได้
โอ้ย ว่าแม่น อั่นเห็นแล้วสิ
ขนาดจับข้ามือมันยังฮ้องเฮาย่างไปมันยังฮ้องออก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 ไป
อือ
แต่ว่าตีบ่ถูกสิมันจับบ่มันสิบังนิดนึงฮึบฮึบมันปากเร็วโพดบ่อ้วนก็ได้
เออ เนาะ
แต่ว่า
ต้องซื้อขึ้นซื้อลงเลยนะพ่อเด้อ
แม่น
เออ
รอบนี้เนี่ย
ว่าแม่นสิจับเอาได้เบิดซุโตว่าแม่น
บ่ล่ะต้องมันฮ้องให้มันฮ้องออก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 มันฮ้องข้ามือเหี่ยวแตกจ้วกบ่ได้กูถือเลขเมียบ่ได้
อ๋อ
<laughs>
เหี่ยวจ้วกนี่จับขนาดปิ้นท้องใส่แป้งเหี่ยวจ้วกอยู่เปิ้ถือแล้วอ้วนเฮาเหี่ยวพร้อมเหี่ยวโตโอ้ย
ต้องเหี่ยวพร้อมอะ
เอ๊ย
เด้อ
โอ
อ๊อก ๆ ๆ ๆ เลยเนาะ
ถึงแล้วอ้วนถึงแล้วว่าซั่นเอาว่าออกมาทีนี้ว่าเบียดจำแลมบ่นี่มา
้รู้จักแล้วรู้จักแล้ว อยู่บ้านหลายหลายนอนเที่ยละสี่ห้าตัวอยู่ใต้หิ้งปู่หิ้งย่า
บ่ได้
ต้องต้องเอาตัวที่
บัดนี้
ต้องเอาตัวมันร้องตัวมันร้อง
มันร้องเปล่าพ่อ
อ๋อมันบ่ฮ้องเอาบ่ได้
อ๋อ
บ่ อันตัวใดมันฮ้องเนี่ยฟังฟังโลด
ครับ
มันสิฮ้องตลอดเลยคันถึง
มันต้องฮ้องว่าออกออก
แม่นออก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 เพียงจับมันก็ฮ้องคือเก่า
ครับ
ตัวมันสิให้ฮ้อง
อืม
แต่ว่าก็บ่ค่อยยินมันฮ้อนเนาะพ่อเนาะ
ว้ายหน่วยนักหน่วยหนาที่มันฮ้อง
อ้อ
หน่วยนักสิได้สิได้ยินมันฮ้อง
แม่นบ่ มันเป็นแบบว่าที่บ่ค่อยฮ้องแม่นบ่
ครับ
อืม
คางคกนี่
มัน มันจะมาให้พ่อเป็นประจำเลยเปล่าครับนี่
มาเลย
อ๋อ
มันสิฮ้องไงมันจำ
ครับ อ๊อก ๆ อ๊อก ๆ <chuckles>
แม่น มันสิฮ้องอย่างนั้นล่ะ
มันบ่ฮ้องจักเที่ยเนาะโอปอเนาะอั่นอยู่บ้านหลายหลายเนาะ
ครับไม่เคยได้ยิน ไม่เคยได้ยิน
หน่วยนักหน่วยหนาดิแม่นมัน
สามสี่ตัวอยู่บ้าน
อืม
เต็มสลาเขาไปเปิดกระโปรงสิมันก็บ่ฮ้องเด้
บ่ฮ้อง
เออ
นั่นตัวบ่ฮ้อง
อืม
อันนี้มันสิฮ้อง
อืมคางคกมาร้องบอกเลขเนาะ
อา
โธ่ รอบนี้ต่องวดไว้ก่อน คือฝันเห็นผู้หญิงอยู่บนบ้าน อย่างงี้เหรอพ่อ
แม่นแม่น
อยู่บน
วิ่ง
ตีตี
อ๋
ตีสี่ว่า
คัน
อ
ซั่น
มาคันว่าผู้ผู้อื่นว่ากันอันผู้ใส่ว่านำหาก็เอาหาเข้าไปใส่จ้ะหาก็จะเป็นตัวที่สามด้วยบัดนี้
ห้า ห้าสี่สี
สิเป็นเลขสามตัวเด้บัดนี้
ห้าสี่สี่
่
แม่น
โอ้ ตรงเลขเจ๊วอนะ ห้าสี่สี่ห้า เนาะเอาทีนี้
แม่นมันสิเป็นรูปนี้
เออ
คันการตีเฮาไปใส่นี่มันเป็นเลขหาบัดนี้เฮาต้องบวกหาหาที่สี่เอ้า
ครับ
โอ้ย
เดี๋ยวนี้คือแห่งสิตีซื่อๆพอตีดอกนะบ่เออว่าเอาแล้วมัน้ตี
โอ ครับ
คือ
คือ คือพ่อตีเป็น ห้าสี่สี่ นะพ่อเนาะ
อืมอืม
เอาต่องวดไว้ก่อนนะพ่อเนาะ
อืม
เดี๋ยวเลขคางคก เดี๋ยวพ่อไปบอกเลยเด้อ
เดี๋ยวทางพวกสิบอก
ครับผม เอาต่องวดไว้ก่อนนะครับ สำหรับแนวทางของพ่อรัฐนะครับผม
อืม
คางคกบอกห้าหก
อืม
ไป ต้องซื้อขึ้นซื้อลงเลยนะพ่อเนาะ
ห่วย
งวด งวดที่แล้วเนาะ
มันปากบอดมันบ่เป่าโพดจังได้ไปซื้อว้าวเดี๋ยวขึ้นก็ได้ก็ว่ากันสิ้นบ่มี
เออ
<laughs> ขาดสิบ่
ไปเท่าใด
ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของพ่อรัฐนะครับห้าสี่สี่นะครับผม
รวมแล้วอันแต่งอันเอาน้ำเจ็ดแสน
ห้าสี่สี่ นะครับ
จำแบบนี้
ครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพ่อก็เขียนมา
เขียวถึงไม่ดำนะดำถึงไม่เขียวนะแต่ว่าบัดนี้เขาก็เปลี่ยนออกตัวได้ไหม มันมันมันบ่อท่อ
กระดาษแผ่นเล็กๆเนี่ยนะฮะ เอา
มันบ่อท่อมันเป็นกุดดำแล้วมันมันเป็นนอสาม
คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เห็นบ่ จ้างมาเป็นโฉนด นะ